พระอาทิตย์ส่องสว่างเข้าไปในบ้าน ซึ่ง หลายๆวันหลายๆเดือนเป็นปีก็ไม่ค่อยได้สังเกต วันนี้บังเอิญเห็นตรงที่นั่งพอดี ก็เลย คิดว่า มันเป็นสิ่งบังเอิญหรือเปล่า ที่เราได้บังเอิญไป ได้หันไปดูตรงนี้ปรากฏว่ามีแสงพระอาทิตย์ลอดช่องเข้ามาพอดี เราก็เข้าใจว่า มันเป็นลาง บอกเหตุหรือเปล่า หรือบังเอิญแต่เราก็คิดไป เราก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีว่า มีผู้ให้แสงสว่างกับเรา ซึ่งเราก็ครุ่นคิดมาหลายวันแล้วว่าปัญหาต่างๆที่ขึ้นมาในบ้าน เราก็ใคร่ครวญ แล้วเราจะทำไฉนดี มาวันนี้ เรามานั่งอยู่ในสถานที่ที่เรานั่งประจำแต่เราไม่เคยได้ดูตรงนี้มาวันนี้เราเห็นเฉพาะเจาะจงเจาะเข้ามาในบ้านเป็นช่องช่องเดียว ที่รอยต่อระหว่างบ้านซึ่ง ไม่ ซึ่งไม่กว้างมากนัก แต่ว่ามันเป็นอัศจรรย์ ถึงเวลาพระอาทิตย์โคจรมาอยู่ในระยะระดับนี้ อาจจะเป็นบังเอิญก็ได้นะครับ วันอื่นจะมีหรือเปล่าไม่รู้แต่วันนี้เราเห็นเราก็ถือว่าเป็นโชคอันดีของเรา เราจึง ได้นำภาพเหล่านี้ มานำเสนอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูกัน โปรดพิจารณญาณในการรับชมเพราะเราถือโชคลางอย่างนี้เราจึงนำเสนอให้ท่าน ใครจะคิดอย่างไร ไม่ต้องไปวิจารณ์มากเพราะสิ่งเหล่านี้ เราอาจจะไม่ ได้สังเกตในวันที่ผ่านๆมาก็ได้แต่วันนี้
เออ
เราถือว่า
เร็วกินเว้ยเป็นตาแซ่บอยู่เว้ย
เราเคยสังเกตว่าเราถ้าจะมองเห็นสิ่งต่างๆ หรือแสงสว่างโดยบังเอิญ
ตอนนี้มันยังไปวัดบ่มู่มัน
หรือแหงนขึ้นบนฟ้า
ไปโดนแล้ว
บางครั้งก็ไม่ค่อยได้แหงนดูแต่กลางคืนเดินออกไปไปเห็นก็ถือว่า เป็น คล้ายๆ เป็นลางบอกให้เรารู้ว่าเราจะมีแสงสว่าง หรือพบหนทางแก้ปัญหา ได้บางสิ่งบางอย่างก็ได้ โปรดพิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ